สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรทำกินของเราครับ วันนี้รายการเราข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่กันที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพราะที่นี่มีการทำเกษตรแบบไมโครกรีนซึ่งยังไม่เป็นที่นิยมแพร่หลายมากนักเป็นการทำเกษตรระยะสั้นแต่สร้างรายได้ระยะยาว ความสนใจจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในรายการเกษตรทำกินของเราครับ ครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับ พี่ส้มนะครับก็สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ส้มครับพี่ส้มช่วยแนะนำ ตัวแก่คุณผู้ชมสักนิดนึงว่า พี่ชื่ออะไรก็ทำครับผม
อ๋อค่ะ ชื่อพรสอนรัตนพงศ์นะคะพี่ส้มค่ะ ก็ ทำฟาร์ม
ที่แห่งนี้ตามบายฟาร์ม
ทำฟาร์มอยู่บนสมุยนะคะอยู่สมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็
ครับ
ร่วมระยะเวลาก็ปีนี้ค่ะย่างเข้าปีที่13แล้วค่ะ
ที่พี่ทำภาคการเกษตรมา
ใช่ค่ะ
แล้ว อยากรู้ว่าพี่มีพื้นฐานในการทำเกษตรมาก่อนไหมพี่หรือว่าก็เริ่มมาก็มาทำ
<chuckles> ใช่ค่ะไม่ได้เรียนด้านเกษตรแล้วก็ไม่มีพื้นฐานเพียงแต่เป็นคนชอบ
ครับ
ปลูกต้นไม้เป็นพวกไม้ใบ
อ๋อ อ๋อมีความชอบ
ก็ ณตอนนั้นก็ยังทำงานกับบริษัทอยู่แล้วก็เพาะปลูกข้างๆบ้านไปด้วย
ครับ
จุดเริ่มต้น ก็จะมาจากกลุ่มต้นอ่อนซึ่งจะเป็นทานตะวันที่จุดประกายให้
อ๋อ
ว่าสักวันหนึ่งเราจะมาทำ เต็มรูปแบบ
ทำเกษตรเต็มรูปแบบ
เริ่มเข้าไปค้นหา จาก ต้นอ่อนตะวันก็ซื้อเมล็ดมาเพาะ
ครับ
ซื้ออุปกรณ์ต่างๆมา จน ประสบความสำเร็จ
ก็เลยทำมาต่อเรื่อย
ใช่พอประสบความสำเร็จปุ๊บ เราก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่าเราอยากต่อยอดอะเราอยากขาย
ๆครับ
สู่ตลาดอยาก แบ่งปัน ผัก ที่มีคุณค่าทางสารอาหารแล้วก็ ไม่แพง
ครับ
อยากให้คนในพื้นที่สมุย อยากให้คน ทั่วไปรู้จักผักตัวนี้มากขึ้น
ก็คือพวกต้นอ่อน
ใช่ พวกกลุ่มต้นอ่อนซึ่งมันก็มีหลากหลายมากไม่ใช่มีแค่ทานตะวันเราอยากให้ คนไทยหันมา ทานผักที่เพาะ แค่ดิน
ครับ
กับน้ำในการดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งไม่ได้มี ไม่มีปัจจัยในการ การเจริญเติบโตนอกเหนือจากที่ว่าเราต้องใช้ อะไรที่มาป้องกันเขา
ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละคือตอบโจทย์ ของคนที่ ชอบ ทานผักแล้วก็ดูแลสุขภาพใช
ดูแลสุขภาพรักสุขภาพ่
ไม่มีสารเคมี
ครับ
ไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรอันนี้ดินก็ทางฟาร์มเรา ไปคุยกับทางโรงดิน
อ่า
เพื่อให้เขาผลิตดินเข้ามาเราต้องการแค่หน้าดิน
ครับ
ที่เขามี สารอาหารของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้วนิดๆหน่อยๆเพราะว่า
สารอาหารอยู่แล้ว ครับ
ในกลุ่มต้นอ่อนน่ะเมล็ดที่เขาจัดเก็บของเขามาน่ะเขามีอาหารซึ่งสามารถเลี้ยงตัวของเขาได้อยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องให้อะไรเขา
อ๋อไม่ต้องให้เลยโต
ในการเจริญเติบโตให้แค่น้ำ
ให้คะน้าอย่างเดียว
กับการดูแลแล้วก็ให้แสงเพื่อให้กับ
นี่ ให้เขาได้
ตรงประเด็นกับที่
สังเคราะห์แสงทำ
ใช่ให้เขาเป็น
ครับผม
สีเขียวขึ้นมาก็คือตามที่รู้ก็คือคลอโรฟิลล์ขึ้นมาให้มีสีเขียวขึ้นมา
ครับ
ถ้าเป็นพวกสีสันก็คือให้เขาออกสีมาแค่นั้นเอง ตามที่ตลาดต้องการค่ะ
แล้ว ครับพี่แล้วเหมือนไอ้ไมโครกรีนเนี้ยก็คือพี่ก็เริ่มมา ด้วยความจาก ชอบต้นอ่อนแล้วไมโครกรีนคืออะไรพี่ถ้าพูดถึงคำว่าไมโครกรีนการปลูก
ใช่ ไม่ใช่ไมโครกรีนทีแรกพอมาจากต้นอ่อนเขาเรียกต้นอ่อนต้นอ่อนปุ๊บเราก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเรียกกลุ่มนี้ว่าไมโครกรีน
ครับ ครับ
ไมโครกรีนก็เลยเข้าไปศึกษา มันจะ ตัวนี้มันจะเป็นผักเหมือนต่างประเทศเขาใช้กันนานมากแล้ว แต่เพิ่ง
ครับพี่
จะนิยมเอาเข้ามาในไทยแล้วก็
ครับ
ในไทยก็ ใช้ในวงที่แคบ
อ๋อกลุ่มเล็กๆเฉพาะกลุ่ม
ก็คือ ในโรงแรมระดับ ใหญ่ๆเฉพาะกลุ่มเชฟที่เขาใช้มาตกแต่งอาหาร ทีนี้
อ๋อ
สุดท้ายที่พอเราตั้งใจจะทำ
ครับ
เราก็ศึกษาเขาว่าเขาคืออะไรทำไมเขาถึงชื่อไมโครกรีน
ครับพี่
ทีนี้พอพี่ส้มรู้ว่าไมโครกรีนก็คือเป็นพืชจิ๋วเป็นพืชจิ๋วที่
พืชจิ๋ว
เขาจะเล็กกว่ากลุ่มต้นอ่อน
ครับ
ไมโครก็คือตามชื่อเขาเลยว่าไมโครไมโครก็คือเล็กและ
ไมโคร เล็กๆจิ๋ว
จิ๋วจิ๋ว ซึ่ง พอเรามาเทียบคุณค่าเรื่องสารอาหาร
ๆครับ
ตัวนี้ก็ ดีด สูงขึ้นมากว่าตัวนี้อีก
กว่าต้นอ่อนอีก
ใช่เพราะว่า กลุ่มตัวนี้มันควบคุมถึงเมล็ด เมล็ดสมุนไพร
ครับ
เมล็ดสมุนไพรซึ่งสามารถมาเพาะได้หมดเลย ทานได้หมดเลย
มันมีหลายสายพันธุ์นะพี่ไมโครกรีน
ใช่หลายสายพันธุ์มากใช่แล้วส่วนมากมันก็จะอยู่ในหมวดที่อยู่ในกลุ่
เราจะ ก็ ครับ
มที่เป็น อาหารที่คนที่เหมือนดูแลสุขภาพแล้วแบบ ทานที่เป็นต้นใหญ่ไม่ได้เคยเจอลูกค้าที่เขาทานผักโขมแดงไม่ได้
ครับ อา
อา
ครับพี่
อันนั้นเหมือนเขาห้ามสีแดงเลย
ห้ามสีแดงผักสีแดง
แต่ปรากฏว่าเขามาทานตัวไมโครได้ซึ่ง เรารู้มาจากเขาว่าคุณหมอบอกเขาว่าอีกทีนะคะอันนี้ขออ้างอิง
ครับ ครับครับ
เวลาเขาโตขึ้นมาเต็มที่อะค่ะ
ครับ
มันจะมี สารหรือว่าอะไรของเขาอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เขาโตขึ้นมา
สารอาๆ ครับ
ไม่ใช่ปุ๋ยหรืออะไรนะแต่เขาก็ปรับเปลี่ยนของเขาไปเรื่อยๆ
ครับ ตามตาม
ใช่ตาม
ตามการเจริญพันธุ์ของเขา
ใช่ตามต้นของเขา
อายุพันธุ์ของเขาครับ
ใช่มันก็จะมีวิตามินอะไรขึ้นมา นั่นแหละขั้นตอนตามอายุเขาแต่ตัวไมโครเขาจะมีแค่ เขาเรียกอณูเล็กๆที่เป็นคุณค่าทางสารที่อยู่ในเมล็ดของเขาเอง
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้ขยายอะไรออกไปมากแต่บังเอิญว่ามันให้คุณค่ามากกว่ามาก 10เท่า บางตัวไปจนถึง15 20หรือ30เท่า
เพราะถ้าเทียบกับเขาตอนเจริญเต็มที่เจริญเติบโตเต็มที่
ตัวนั้นเราต้อง ใช่ตัวนั้นตรงเราต้องใช่ตัวนั้นเราต้องเจาะลึกเข้าไปกันจริงๆแต่ว่านี่คือพื้นฐานที่พี่ส้ม อ่านมาจากหนังสือ
ครับ
ได้มาจากผู้ที่เขาเน้นบริโภคนี้จริงๆว่าทำไม
ครับ
ของเราก็คือจริงๆเราปลูกทั้งต้นใหญ่ต้นเล็ก
ครับ
เป็นไมโคร
ไมโคร
แต่ลูกค้าบางกลุ่มเลือกที่จะ ทานไมโครเขาบอกเขาทานเป็นต้นใหญ่ไม่ได้
เน้นไปเป็นไมโครก็เลย
อืม มันก็เลยเป็นอะไรประกายที่ว่าต้องค้นหาเพิ่มเติมเนี่ยค่ะเหมือนอย่างตัวเนี้ย
อันนี้มีที่นี่มี อันนี้ก็หลากหลายสายพันธุ์พันธุ์อะไรบ้างพี่อันนี้
หลากหลายสายพันธุ์ ตัวนี้ก็จะเป็น ผักโขมแดงผักโขมแดงก็คือเขาเรียกว่า
อืม จิ๋วจิ๋ว
Red Amaranth
Red Amaranth
ค่ะ Red Amaranth
ถ้าภาษาไทยก็คือผักโขมแดง
จริงๆมันมี 2ตัวมันจะมีสีเขียวและสีแดงแต่
อ๋อ มันต่างกันยังไงครับพี่
ที่นิยมใช้ สีค่ะ
อ๋อต่างแค่สี
อันสีเขียวก็จะเป็นสีเขียวเลยเขียวเป็นเขียวอ่อนๆตัวนี้คนเขานิยมใช้เพราะว่าเขามีสีสันที่เป็นแดงสด
ครับ แดงสด
เวลามันไปขึ้นอยู่ในจาน
จาน
อาหารหรือจานขนมหวานหรือ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่มันจะดูเป็นสีสันดึงดูด น่าทานมากขึ้น
อ๋อชวนให้น่าทาน
มันไปเป็นลักษณะเป็นตกแต่ง
ตกแต่ง
อืม
ตกแต่งได้ด้วยคือ
ตกแต่งได้ด้วยทานได้ด้วยใช่ค่ะข้าวโพดไป
แล้วก็รับประทานได้ด้วยทานได้ด้วย แล้วรสชาติก็จะแตกต่างกันไป
เขาไม่ม
ก็ไม่มีรสชาติ
ี เขาไม่มีรสชาติเขา
อืม
บางตัวแค่มีกลิ่น
ครับ
แต่แค่มีกลิ่นรสชาติก็จะเป็น อีกตระกูลหนึ่ง
อา
ถ้าเป็นตระกูลพวก Radish อะค่ะ ก็คือตระกูล
ครับ
Radish อะพวกนี้มันก็จะเป็นซ่าๆนิดหนึ่ง
ออกซ่า
มันจะออกเป็นคล้ายๆเหมือนเวลาเราทานหัวไชเท้า
ๆครับ
อะกลุ่ม Radish พวกนั้นน่ะมันจะออกซ่านิดหนึ่งแต่ถ้าเป็นกลุ่มสมุนไพร จี๊ดเลยเหมือนต้นหอม
ครับ
ขึ้นฉ่าย
ครับ
Basil
อ๋อนี่คือมัน
ปลูกได้หมด
มีหลายสายพันธุ์ปลูกได้หมดเลยพี่
ตัวเนี้ยเขาจะมีกลิ่น
เฉพาะตัว
กลิ่นเขาจะนำเฉพาะตัวเฉพาะเมล็ดของเขาเลยเนี่ยเหมือนอย่าง
ครับ
Basil เนี่ย เขาจะBasil
Basil
ก็คือโหระพาฝรั่ง
ครับ
ไม่ใช่
Italian Basil นะครับ
ใช่ตัวเนี้ยเขาจะ พอเขาเริ่มงอกพอเขาเริ่มมีใบเล็กๆเหลืองๆอะค่ะ
ครับ ก็จะมาพร้อมกลิ่นแล้ว
หอมแล้วมาพร้อมกลิ่นแหละมาพร้อมกลิ่นเลย
หอมแล้ว
แต่เหมือนอย่างพวก
อ๋อ ผักโขมแดง
ผักไทยๆพวกเนี้ยเขาจะไม่มีกลิ่นแต่เขาจะมีสี
ครับ สี
เหมือนเขาจะมีสีมาให้เราชื่นชม <chuckles>
อ๋ออันนู้นก็อันนี้จะออกสีม่วงๆ Red Radish อ๋อนี่คือจะบอกว่า
อันนี้ Red Radish อันนี้ก็คือมาพร้อมสีแล้วก็ใช่จะมีซ่าๆออกมาหน่อยหนึ่ง
ซ่าๆหน่อยหนึ่ง อืม
จะมาพร้อมสีแต่เขาไม่มีกลิ่น
ครับ
เขาจะพวกนี้จะไม่มีกลิ่น
ก็คือ ก็คือตามสายพันธุ์ของเขาเป็นลักษณะโดดเด่นตาม
ใช่มันจะมี พันธุ์ของเขาพันธุ์ไมโครกรีนน่าจะมีอยู่2อย่างนะเท่าที่สังเกตก็คือสี
ครับ สีกับกลิ่นอ๋อ
กับกลิ่น ที่เขาแตกต่างกัน ออกไป
ครับ
แต่ละพื้นที่ เนี่ยเหมือนต้นหอมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่ อืมอันนี้ต้นหอมก็เป็น baby ทั้งนั้น
ใช่
เลย นี่
อืม
อันนี้ก็ต้นหอม อ๋อจะมีกลิ่นหอมใช่ครับมีกลิ่นเฉพาะตัวเขา
เห็นไหมพี่ มีกลิ่นน้ำหอมใช่แล้ว Basil
อันนี้ Basil ใช่ไหมพี่
ลองดูค่ะ นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งนะครับนี่แต่ว่า ต้นน่ารักมากเลยนะครับพี่
<chuckles>
จิ๋วๆจิ๋วๆ
จิ๋วๆ ใช่
แต่ว่าคุณค่าไม่จิ๋วเลย
ใช่คุณค่าไม่จิ๋ว
ใช่ครับ
ราคาก็ค่อนข้างนิดหนึ่งเพราะว่าเมล็ดเขาค่อนข้างสูง
อ๋อราคาต้นทุนเมล็ดราคาเมล็ดเขาสูงมาก
ใช่ต้นทุนสูง
แล้วเหมือนการปลูกนะครับพี่ปลูกยากไหมพี่การทำการปลูกแบบไมโครกรีนนะการปลูกพวกพืชไมโครกรีนนะครับพี่
ใช่ ไมโครกรีนก็จริงๆก็เหมือนผักทั่วๆไปแหละที่เราปลูกแต่ว่าเราต้องเข้าใจเขาก่อนว่าคือด้วยเมล็ดของเขาอะค่ะเล็กมากเล็ก
ครับ
มันก็จะมีบางสายพันธุ์ที่เป็นที่เมล็ดใหญ่แต่เหมือนอย่างเงี้ยจะเล็กมากอย่างงี้ก็เล็กๆๆๆเหมือนเล็กกว่าเมล็ดงาอีกอะ
เล็ก เล็กจิ๋วๆเลยนะ โอ้โฮ
อาเล็กมากเดี๋ยวจะเอาให้ดู
ครับ
ทีนี้ มาถึงปัจจัยพอเมล็ดเล็กปุ๊บเรื่องดิน
ครับ
เรื่องดินนี่คือต้อง
ต้องเตรียมยังไง
สำคัญคือเขาจะต้อง ไม่มีปุ๋ยในดิน
ก็คือต้องเป็นดินที่
อาเกษตรกรจริงๆแล้วถ้าจะให้แนะนำเหมือนว่า ทำเพื่อ
ครับ
ทานเองนะคะ
ครับพี่
เราจะได้ไม่ต้องไป ซื้อในราคาที่สูง
อาครับ อ๋อครับพี่
ดินที่อยู่ตามโคนต้นไม้
ครับ
ดินที่ว่า อยู่หมักหมมมานานแล้วอะเอาใบไม้ออกแล้วก็ร่อน
อ่าทับถมมาแล้วก็ร่อนให้มันร่วน
ร่อนแล้วก็อาจจะตากแดดไว้สักวัน2วัน
ครับ
แล้วก็มาผสมน้ำสักหน่อยเพื่อให้ได้ความชื้นเขาดินตัวนั้นก็ปลูกได้ค่ะ
ครับ
แต่บังเอิญว่าถ้าเราเพาะเป็นธุรกิจ
ครับ
เราจำเป็นต้องใช้ดินที่เยอะแล้วก็สม่ำเสมอ อันนั้นคือต้องเป็นดินที่เราสั่งทำขึ้นมา
แล้วก็มีค่าสม่ำเสมอ
อาจจะใช่อาจจะต้องมีอะไรเข้ามา mix เพื่อให้เหมาะสมกับเขา
ครับ
ใช่
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็ความต้องการ
ใช่ ใช่
ก็ แทบจะไม่อ๋อคล้ายๆกัน
เหมือนกันค่ะเราจะใช้ดินในตัวเดียวกันแต่ว่าการดูแลเรื่องให้น้ำ
ครับ
อาจจะนิดหนึ่งอาจจะแยกกันไปนิดหนึ่งเราจะดูว่า
อ๋อครับพี่
ตัวไหนยังไง เหมือนอย่างตัว Basil เนี่ยเขาจะชอบน้ำ
ครับ อ๋อนี่ชอบน้ำ
ชอบน้ำไอ้เนี่ย ปานกลาง
ครับ
แต่เหมือนตัวเนี้ยค่ะ ตัวนี้จะไม่ชอบน้ำ
อันนี้คือ่
เอาแค ว่าเขาอยู่เอาแค่ว่าให้เขาอยู่ได้กับ มีแค่แบบชื้นๆนิดหนึ่ง
อันนี้คืออะไร
อันนี้ Rocket กลิ่นเขาจะแบบ
ล็อกเก็ต ไว้เป็น white rocket ใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็น Rocket สลัด
rocket สลัด
กลิ่นเขาจะนำมาแหละ <chuckles> กลิ่นถ้าว่าคนไม่ทานจะไม่ค่อยชอบกลิ่นเขานะ
อ่าใช่
กลิ่นมันจะเป็นออกมาเลย
คือเขียวๆออกมาเลยนะแต่ว่า
ใช่ กลิ่นเขาจะเป็นเฉพาะกิจของเขาเลย Rocket อะ
น่ารักจิ๋วๆมาก
ค่ะ อันนี้ก็คือพร้
อ๋อ rocket อันนี้จะไม่ค่อยชอบน้ำใช่ไหมครับ
อมใช้งาน อันนี้จะไม่ค่อยชอบน้ำตัวนี้ก็จะชอบน้ำตัวนี้ก็คือโตเต็มที่แล้ว
อ๋ออันนี้คือพันธุ์สายพันธุ์เดียวกันใช่ไหมครับพี่
พร้อม อันนี้คนละอันนี้เป็น
เด็กอันนี้กันเนาะ
Red Cabbage อันนี้ Rocket
อ๋อ rocket
หรือไม่ก็ที่เขาเรียกว่ากะหล่ำม่วง
กะหล่ำม่วง
เพราะเวลาเขาโตไปแล้วเขาจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ
เป็นผลเป็นกะหล่ำกะหล่ำเป็นสีม่วง
ที่มันกะหล่ำปีแต่มันเป็นสีม่วงอะค่ะที่เป็นหัวๆอันเนี้ยค่ะ
ครับ ครับอ๋อก็คือต้นอ่อนก็เป็นอย่างนี้
ใช่
อันนี้ก็คือพร้อม
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเขา
พื้นที่แล้วเหมือนกัน
ตัวนี้เราใช้ เมล็ดที่แบบถ้าเกิดเขาหลุดลงไป อยู่ตามพื้นดินเนี่ยเขาสามารถเติบโตเป็นต้นใหญ่ได้เลย
ครับ อ๋อก็กลายเป็น
ใช่
เจริญเติบโตได้เต็มที่
ใช่ แต่เหมือนบางสายพันธุ์เขาจะ จำเพาะเจาะจงมาแค่ ไมโครกรีน
อ๋อคือได้แค่ต้นจิ๋ว
ใช่ เหมือนต้นหอมอะค่ะเหมือนต้นหอมเมื่อกี้เนี้ยใช่ต้นหอมนี่พอเราว่าต้นหอมเราก็จะมองไปว่าต้นหอมที่เราทานกันตามบ้าน
ๆนะ อ่า ครับ
จริงๆมันก็ขึ้นไปแบบนั้นน่ะค่ะแต่ว่าตัวนี้อะค่ะ พอไปถึงต้นใหญ่อะ กลิ่นเขาจะไม่ค่อยได้
ก็แต่ละสายพันธุ์ก็จะปลูก คล้ายๆกันใช้ดินเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ ใช่
ในการดูแลรักษาก็ จะต่างกันนิดนึง
แยกกันนิดหนึ่งแยกกันนิดหนึ่งเราก็ต้องคือที่ต้องศึกษาจริงๆถ้าว่าคนที่จะพาไปทำเป็นอาชีพนะคะ
นิดนึง ครับ
ต้องศึกษานิดหนึ่งว่า ต้นไหนเขาชอบอะไรชอบแสงแบบไหน
สายพันธุ์ไหนเขาชอบแบบไหน ครับ
ต้องศึกษาไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเขาชอบแสงแบบไหนชอบน้ำประมาณไหน นั่นน่ะก็คือคิดว่ามันไม่ได้ยากอาจจะต้องลองผิดลองถูกไป
ครับ
นิดหนึ่ง
แล้วมีไหมพี่ปัญหาที่พบเจอเนี่ยระหว่างการปลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่
มี
แล้วส่วนใหญ่คือเป็นยังไงปัญหา
ก็ มีบ่อยเหมือนกันบางทีก็ทิ้งทั้งถาดนี่แหละ <chuckles> ไม่ทันงอก <chuckles> ไปหมดเลยก็ส่วนมากแล้ว
ใช่ <chuckles> ไปหมดเลยใช่ไหม เขา เกิด
ดินค่ะ
อ๋อเกิดจากดินทำไมครับพี่
ดิน เกิดจากดินเกิดจากอากาศที่แบบ
อ๋อสภาพอากาศสภาพแวดล้อมอะไรอย่างงี้ครับ
ท้องฟ้าปิดนานๆพอท้องฟ้าปิดนานๆปุ๊บ ผักที่เขาต้องการแสงในการเปลี่ยนสีหรือการเจริญเติบโตมันเขาก็จะเริ่มมีปัญหา
ครับ
เริ่มมีปัญหา
เริ่มไม่โตแล้วเริ่มอะไร
กับคำว่ายืด ไหม
ครับ
ในไมโครไม่มีค่ะ ไม่มียืดมันเหมือนกับว่า
ไม่
เราเลี้ยงเขามาตั้งแต่แรกอะเราต้องการให้เขาเป็นไมโครอะมันเราจัดสรรให้เขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วมันจะไม่มีการยืด
ครับ ระยะเวลาแค่เนี้ยไม่มียืดเวลาไปกว่านี้
ใช่ไม่มียืด <chuckles> ไม่มียืดไม่มีย้วยมันก็เต็มที่ก็คือต้องแค่นี้เราเวลาเราปิดกล่องเขาก็โอเค
ก็มีแค่ปัญหาก็คือเรื่
ปัญหาก็คือนั่นแหละค่ะคือถ้า
องดินใช่ไหม
เราให้เริ่มต้นมาเราดินเรามีปัญหา
ยังไงพี่ดินมีปัญหา
ดินแต่ ดินมีปัญหาบางทีดิน ที่พี่ส้มเคยเจอนะคะบางที
ครับ
ดิน ดินที่เราใช้ประจำ มันหมด
ครับ
มันหมดแล้วบางทีเราไม่ได้ เราเปลี่ยน หรือไม่ก็ทางโรงงาน เปลี่ยนสูตรเราโดยที่ไม่ได้แจ้งเรา เอามาเพาะนี่ก็คือเม็ดเน่าหมดเลยไม่งอกเลยค่ะ
ไม่งอกเลยใช่ไหม
ไม่งอกเลยไม่ได้
เขามีความอ่อนไหวมาก
อาจจะ ใช่
มากเหมือนกันนะครับใช่ไหม่
ใช เร็วมากเพราะว่า จริงๆไม่ว่าจะกลุ่มต้นอ่อนหรือว่าไมโครนะคะ
ครับ
พวกเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการสารอาหารเลยไม่ได้ต้องการสารอาหารที่ว่าเหมือนเวลาเราบอกว่าเออเราปลูกผักสวนครัวอะไรอย่างงี้เราต้องหมัก
อ่าเป็นปุ๋ยทำใส่ปุ๋ยใส่นู่นใส่นี่ใช่ไหม
ใช่ หมักขี้วัวขี้ควาย <chuckles> หมัก
ครับ
มูลไก่ทำน้ำหมักอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นเราต้องการแค่ดินที่
ไม่จำเป็นเลยใช่ไหม เมนหลักคือดิน
ละเอียดรายละเอียดให้เขานิดหนึ่งหน้าดินที่เขามี
ครับ
คุณค่า
พื้นฐาน
นิดหน่อยของเขาอยู่แล้วใช่เทประดิษฐ์แล้วก็ต้องไม่เป็นไม่ต้องไม่ต้องไม่ไปกรดต้องไม่ไปด่างก็คือ
NPK ปกติใช่ ครับ แล้ว ก็คือค่า pH ก็ต้องปกติ
ปกติกลางๆใช่แค่นี้เขาก็อยู่ได้แล้ว
อ๋ออยู่ได้เลยแล้วก็มาดูแลกับน้ำ
ใช่ให้รู้เขานิดหนึ่งว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบเหมือน ไปออกดอกไปออกผล
ครับ
ไปทำ ฝักให้มันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไปทำหัวให้มันใหญ่คือเขาไม่ได้ไปถึงตรงนั้นเขามาแค่ต้นแค่นี้
ครับ ครับ ก็ ระยะสั้นๆจิ๋วๆ
ใช่
พอแล้วไปแล้ว
ก็เลย
คือระยะเวลามันจำกัดมากนะพี่นะ
ใช่ๆเนี่ยเวลากับคำว่าเวลาจำกัดนี่แหละมัน ก็เลย มันเลยค่อนข้างที่จะ
ละเอียด
ละเอียดแล้วก็บีบ
ครับ
เราให้ดูเขาทุกวัน
ครับ
ดูเขาทุกขั้นตอน ละเอียดในการทำเพราะว่าถ้าเราละเอียดตรงนั้นแล้วเราดูแลเขาดีอะ รับรองว่า
มันผลออก
มันก็ใช่มัน
ให้ผลที่ดีผลตอบรับผลลัพธ์ที่ดี
ใช่ได้ผลที่ดีใช่แต่ว่าถ้าเกิด
ครับพี่
เราพลาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปนะมันก็คือ
ไปหมดเลย ยกถาดยกทีมไปเลยคือไม่ยอมเลย
ยกทีม <chuckles> ทิ้งบ่อยค่ะนู่นๆแดงๆอยู่ตรงนู้นก็คือไปเคาะทิ้งเหมือนกัน
อ๋อ
<chuckles>
ก็คือ ก็พี่ก็เรียน ก็ลองผิดลองถูก เรียนศึกษามาใช่ไหมพอสมควรเลยนะพี่นะ
พอสมควร ไมโครกรีนนี่ พอสมควรเลยค่ะ
กับ
เคย
กับผักปกติปลูกยากกว่าไหม
เคย เคยคิดจะหยุดไปรอบหนึ่งกับตอนนั้นที่มันมีปัญหาเรื่องเมล็ดด้วย
อ๋อเมล็ดก็
มาก็คือเมล็ดไม่งอกกับเมล็ดที่เราได้มาค่อนข้างที่จะแบบสูง
ครับ ราคาใช่ไหม
ใช่พอเรามาเพาะแล้วมันเสียหายแล้วมันทิ้ง เราก็ปรับเปลี่ยนไปหลายๆอย่างมันก็ยังไม่ตอบโจทย์เรามันก็ยังไม่ได้ผลก็เลยแบบรู้สึก เออต้องหยุดดีกว่าอะไรงี้แต่สุดท้ายกับความว่า
ครับ
เฮ้ยไม่ได้นะ <chuckles> ทำมาขนาดนี้แล้วไม่ได้ก็ลองใหม่
ลองมา
ลองใหม่ด้วยการที่เข้าไปดูในหนังสือบ้าง จริงๆก็ไปอิงถ้าคนที่เพาะ
ครับ
ผักอยู่แล้วเยอะๆอะค่ะ
ครับ
พี่ส้มให้เขามองกลับไปอิงตอนที่เขา เพาะต้นกล้าค่ะ
ครับพี่
พวกนี้ก็คือต้นกล้าดีๆนี่เอง
ก็คือต้นกล้าดี
อาใช่ต้นกล้าที่แบบ ก่อนที่จะเติบโตไปเป็นต้นใหญ่ให้เขาใช้ทฤษฎี
ๆจนเป็นต้นใหญ่ให้ผลให้อะไรเงี้ย
ให้เขากลับไปมองว่าเวลาเขาเพาะต้นกล้าบางคนเพาะต้นกล้าได้สวยมากเลยนะให้เขาไปอิงอะค่ะ
ครับ อิงกับการเพาะต้นกล้า
แล้วเขาจะทำได้ใช่เพราะว่าส้มก็มาจากตรงนั้น <chuckles>
เราทำในจุดๆนี้ได้นะครับไม โครกรีนก็คือ
ถ้า ใช่เหมือนคนเขาปลูก อะไรนะมะเขือพริกแตงกวาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เขาก็ต้องมีการดูแลต้นกล้าเขาอย่างดี
ต้นเล็กต้น
ก่อนที่เขาจะไปเป็นต้นใหญ่เพราะฉะนั้นส้มแนะนำว่าให้เขาอิงค่ะ
ครับ อิงกับการปลูกต้นกล้าการดูแลต้นกล้า
อิงกับว่านี่คือต้นกล้าเราต้องดูแลเขายังไง
ต้นกล้า ก็คือจะละเอียดอ่อนและระยะเวลา ในการปลูกนี่ ประมาณกี่วันได้ครับพี่พวกปลูกแบบไมโครกรีนนะครับ
อ่า ถ้าเป็น พวกพื้นฐานเนี่ยต่อไปก็ประมาณ
แต่ละสายพันธุ์ อืม
5-7 วัน
5 ถึง 7 วันเองเหรอพี่
แต่ถ้าเป็นตระกูล
ครับ ตระกูล
สมุนไพร
อ๋อถ้า
สมุนไพรเนี่ย
สมุนไพรจะยืดขึ้นมาอีกนิด10 วัน
10 10 วันอัป
10 วันอัพ
10 วันอัปเพราะว่า สมุนไพรบางตัวเราต้องการสี
เกิดจากอะไร อ๋อส
สมุนไพรบางตัวเราต้องการใบ3ใบ4
ีต้องการกลิ่น อ๋อใบสาม
เพราะว่าใบอันนี้คือใบ1กับใบ2
ครับพี่ ครับ
พอใบ3ใบ4เขาก็บางสายพันธุ์มันจะออกเป็นหยิกๆหยักๆแล้วมันสวย
อ๋อ
ใบ3ใบ4ของบางสายพันธุ์เขาจะออกมาเป็นสี สีม่วงสีแดงซึ่งมันก็จะกลายเป็น2สีในต้นเดียวกัน ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่า และบางสายพันธุ์เขาต้องการพอเขาโตเต็มที่มันจะ กลิ่น
กลิ่นจะชัดกว่า
มาพร้อมรสชาติ
รสชาติด้วย
นี่เหมือนต้นหอม
ครับ
พอเต็มที่ปุ๊บมันก็จะมานี่จริงๆต้นเต็มที่เขาจะประมาณนี้เขาจะสูงขึ้นมาแล้วเขาจะอันนี้เขางอของเขาปกตินะ
อ๋อนี่ ก็คือไปอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ เนี่ยคือปกติต้นของแต่ละตัวมันจะตรงๆใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ไม่ตรงนะคือพอเขาเต็มที่ปุ๊บเขาก็จะงอของเขาเอง
อ๋อ แล้วนี่มันก็จะงอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้พอแล้วก็เต็มที่ปุ๊บจะมาพร้อมรสชาติ
เพราะ
คล้ายๆเรากินต้นหอม
ต้นหอมต้นใหญ่เลย
ต้นใหญ่ ใช่
แต่ว่าจิ๋ว
จิ๋ว
สุดจิ๋วใช่ไหมพี่
จิ๋วสุดจิ๋วซึ่งก็ ยังมีคุณค่าสารอาหารที่ หลายๆคนถามว่าต้องทานเท่าไรถึงให้ได้ต้นหอมเท่านั้นต้องทานเท่าไรถึงเหมือนกับทานกะหล่ำปลี
ครับ
ไอ้กะหล่ำม่วงไปโลอะไรเงี้ย จริงๆที่ว่าเคยอ่านจากผลวิจัยของ มหาลัยแห่งหนึ่งนะคะที่เขาเอาไปทำ
ครับพี่ ครับ
หลังจากที่พอมันเข้าสู่ตลาดแล้วมันเหมือนกับแพร่หลายออกไปอะเขาบอกว่าไมโคร
ครับ
ประมาณ100กรัมอะเหมือนกับเราทานผักไปเป็นหัวเลย
ผักเป็น อ๋อ
ถึงอันนี้ถ้าเราไปตัดแล้วก็ประมาณ10-20กรัม30กรัมได้
แล้วทำไมถึงอันนี้คือเราจำเป็นต้องปลูกในกล่องนี้ไหมพี่
อันนี้ด้วยว่า
ถ้าปลูกจากวัสดุอื่นได้ไหมได้เหมือนกัน
ได้หมดค่ะได้หมดก็จะเป็น
ครับพี่
แก้วกระถางเล็กๆกระถางต้นไม้หรือถุงชำก็ได้หมดค่ะ
อ๋อ ครับ ได้หมดเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าเราต้องจัดสรรที่ให้เขาอยู่อันนี้สาเหตุที่ปลูกในกล่องเพราะว่า ตัวนี้มันเป็น ธุรกิจของเราที่เราจำเป็นต้องส่งให้ลูกค้าไปพร้อมกล่องแล้วก็
ครับ อ๋อนี่คือ อ๋อส่งไปอย่างนี้เลย
ง่ายต่อการพกพา <chuckles> เวลาเคลื่อนย้ายไปเขาก็จะใช่อันนี้เราก็ใช่เราก็จะ
ง่ายคือง่ายง่ายด้วยนะพี่ ครับก็คือไม่เสียหายเพราะมันน้อง น้องต้นจิ๋ว
ปิดปุ๊บก็ติดสก๊อตเทปโดยรอบ
จริง เออ
แล้วก็ติดฉลาก
แบรนด์เราก็พร้อมพร้อมส่งเลยอย่างนี้
แบรนด์เรา ใช่พร้อมส่ง ลูกค้าก็โอเค
อ๋อ
เปิดแล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็นและยังสามารถก็เก็บไว้ในใช่เพราะว่า
ปิด
เขาสามารถอยู่ได้นาน
ก็อยู่ได้อีก
ถ้าเขาอยู่ในตู้เย็น
อ๋ออยู่ในอุณหภูมิ
เพียงแต่ว่าถ้าเราดูเขาเริ่มเหี่ยวๆเราก็แค่เอามาหยอดน้ำ
เปิดน้ำ
แล้วก็ใส่ในตู้เย็นต่อได้
อ๋อเพื่อความชื้นคงความชื้นไว้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ แต่ส่วนมากลูกค้าก็
อ๋อ
ไม่กี่วันเขาก็ทานหมด <chuckles>
เออ แล้วเหมือนตลาด ของที่นี่ก็ คือมีลูกค้ารองรับส่วนใหญ่เป็นตลาด
ตลาดก็จะเป็น
การช่องทางการตลาด
รีสอร์ทค่ะ
รีสอร์ท
รีสอร์ทก็จะเป็นในกลุ่มของ ห้องอาหารที่เป็นกลุ่มในเชฟที่เขาจะใช้
อ๋อ คือรีสอร์ทในบนเกาะ
ใช่แล้วก็
ครับ
กลุ่มคนที่ ทานตัวนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ที่ก็หลักๆก็คือจะเป็นห้าง
ห้างด้วยขึ้นห้างด้วย
ขึ้นห้างด้วยค่ะ
ขึ้นห้างเรียบร้อยนะครับ
ขึ้นห้าง
แล้วเหมือนช่องทางถ้าแบบว่าใครสนใจหรือว่า อยากให้พี่ส้มฝากดีกว่าถึงคุณผู้ชมนะครับว่าแบบถ้าสนใจทำเนี่ย ปลูกไมโครกรีนเนี่ยควรเริ่มต้นยังไงดีกว่าครับพี่แล้วก็ฝากช่องทางของตามบายฟาร์มไว้ด้วยนะครับพี่
อ๋อ ค่ะ
ครับ อืม
เหมือนถ้าเริ่มจุด
ครับ
เริ่มแรกในการเพาะปลูกแบบไว้ให้สำหรับทานเองที่บ้านนะคะส้มก็ขอแนะนำว่าให้ใช้ ดินจากโคนต้นไม้ใหญ่ค่ะที่มี ใบไม้ หรือว่าดินที่มันมีใบไม้ทับถมไว้นานๆแล้ว
ครับ
นั้นเราไปขุดลงมาขุดทิ้ง ช่วงหน้าดินแรกอะค่ะกวาดดินทิ้งหน่อยแล้วก็ขุดลงไปประมาณสักลึกสักฝ่ามือแล้วเอาดินนั้นนะคะมาตากแดด
ครับ
เขาเรียกเหมือนเป็นการฆ่าเชื้อตากแดดสักหน่อยแล้วก็ หลังตากแดดปุ๊บแล้วเราก็ร่อนค่ะร่อนให้ ดินละเอียดนะคะหาเป็นตะกร้า
ครับ
ที่มันเป็นรูทีหน่อยแล้วก็ร่อนให้ละเอียด
ครับ โอเคครับ
เน้นนะคะว่าดินต้องละเอียดค่ะ หลังจากดินได้ดินละเอียดแล้วเราก็มาวางพักไว้สักวันแล้วก็เราก็ใช้วิธีป๊อกกี้อะค่ะ
ครับ พ็อกซี่อ๋อ
น้ำใส่ ใส่ป๊อกกี้น้ำเพื่อ
ให้ชุ่มชื้นนิดนึง
ชุ่มชื้นนิดนึงวิธีเช็คถ้าว่าดินได้ไหมเหมาะสมไหมก็คือเราเอามือค่ะ
กำ
กำดู ถ้าดิน
ถ้าไม่แตก
มันยังเป็นก้อนตอนที่เราคายมืออันนั้นคือได้แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นบีบแล้วจนน้ำไหลงั้นไม่ได้นะคะเราเอาแค่ว่าให้เขาเป็นก้อนนิดหน่อยแล้วพอเราคายแล้วมันอาจจะมีส่วนแตกบ้างเริ่มเป็นก้อนอยู่บ้างอันนั้นคือโอเคค่ะ
ไม่ ไม่ได้อ๋อ
หลังจากนั้นปุ๊บ เราได้ดินแล้วคุณก็หาภาชนะเลยค่ะจะเป็นตะกร้า ขวดน้ำหรืออะไรก็ได้ที่มีถ้วย
ครับเล็กๆไม่ได้
กระถางเพาะถุงดำได้หมดเลยค่ะ
ครับ
มาถึงขั้นตอนนี้พอเราทำดินแล้วก็ทำหน้าดินนะคะให้เสมอ
ครับ
ทำหน้าดินให้เสมอเพื่อที่จะ ง่ายต่อการโรยเมล็ด
อ่า
ถ้าเราไม่เราอาจจะหาอะไรตบเหมือนอย่างที่ทางฟาร์มเราก็จะมีแผ่น เรียบๆตบหน้าดินลงไปหลังจากเราทำดินแล้วใช่เรียบเสมอแล้วเราก็ค่อยๆโรยเมล็ดเท่าๆที่
ครับ ให้มันเรียบให้มันเสมอครับ
หน้าดิน
ครับ
พื้นดินโรยให้เต็ม นะคะแล้วก็ไม่ต้องกลบหน้าดินนะคะแล้วก็เราก็หาอะไรปิดเอาไว้ตรง ที่อากาศเย็น นะยังไม่ต้องแดดนะคะยังไม่ต้องการแสงไว้ที่มืดแล้วก็อากาศเย็น
ครับ
สัก2 วันค่ะ ไปแย้มดู
มาทันที ขึ้นมาอีกที
<laughs> เอาโทษค่ะเดี๋ยวข้ามไปนิดนึงตอนที่เราโรยเมล็ดใช่ไหมเราก็ป๊อกกี้
ครับ
นิดหน่อย
อ๋อพ็อกซี่ตามไปนิดนึง
พอให้เมล็ดเปียก
ครับ
เสร็จแล้วก็เราก็หาอะไรปิดไว้อาจจะเป็นกระดาษหรืออะไรก็ได้ค่ะปิดเอาไว้
ครับ
หรือถ้าเรามีกล่องเราใส่กล่องเอาไว้แล้วก็เน้นนะคะไว้ในพื้นที่ที่เย็นนะคะไม่ร้อนนะคะ
ครับชื้น
2 วันค่ะ2
อ่า
วันเราก็มาเปิดดูถ้าเขาเริ่มงอกเราให้แสงเขารำไรโดยที่ผ่านสแลม
ครับ
พอวันที่
เป็นแสงลำไรนะครับ
4ที่ 5โอเคช่วงเช้าแดดช่วงเช้าใช่ไหมคะ เราให้เขาเต็มที่เลยค่ะประมาณสัก เนี่ยค่ะประมาณช่วง9 โมงถึง 10 โมงไม่เกินนี้
ครับ
เราก็ปิดสแลม
อ๋อแค่นั้นการดูแลก็เหมือนที่พี่บอกการดูแล
ปิดสแลม แล้วก็ให้น้ำทุกวันให้น้ำ
ครับ
ทุกวันก็แนะนำให้เป็นใช้ป๊อกกี้ดีกว่านะคะถ้าต้นยังเล็กอยู่ป๊อกกี้ก็ป๊อกกี้ไปเล็กๆพอต้นเริ่มสูงเราจะป๊อกกี้ไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าดินอยู่ข้างล่างถ้าเราป๊อกกี้เขาจะถูกแค่ตรงนี้
ครับมันจะไม่ถึง ทุกแค่ใบเฉย
รากเขาจะไม่ได้น้ำแนะนำเป็น
ครับ
ใช้วิธีหยอดน้ำ
จะการหยอดน้ำ
หยอดน้ำลงไป
ครับ
จะใช้หลอดก็ได้ใช้ขวดที่มัน
สลิงอะไรครับ
สลิงก็ได้หรือขวดที่มีปากยาวหยอดให้น้ำ
ถึงดิน
ไปถึงดินเอาแค่พอ
ครับ ชุ่มชื้น
ชุ่มชื้นไม่ใช่แฉะ
ครับ
ไม่เปียก อันนั้นเขาอยู่ได้แล้ววันละ1
แค่นั้น
ครั้ง
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองแล้วก็เรารอจนต้นเราคิดว่าเราอยากได้ต้นประมาณไหน
โอเค
โอเคประมาณนั้นเลยแล้วก็ตัดทานได้
จบเลย ครับพี่ส้มก็ ขอบคุณพี่ส้มมากๆนะครับที่วันนี้ก็มามอบความรู้ ให้แก่คุณผู้ชมเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบไมโครกรีนซึ่ง ระยะสั้นปลูกง่ายไม่ได้ยุ่งยากนะครับแต่ว่านั่นแหละเหมือนที่บอกไปแล้วเคล็ดลับต่างๆที่พี่ส้มได้บอกไปนะครับ ก็ขอบคุณพี่ส้มมากๆครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
การทำเกษตรแบบไมโครกรีนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ รับรองเลยว่าเป็นการทำเกษตรที่หลายคนต้องชอบแน่นอนเพราะว่าปลูกง่ายประหยัดเวลาและยังสามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืนเพียงแค่เราตั้งใจทำและศึกษา สำหรับตอนหน้าเกษตรทำกินจะพาไปบุกป่าฝ่าดงเกี่ยวกับเกษตรเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามวันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ